เอาไปน้ำเงินครับ เจอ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 สวนได้สวนเลยนะครับสวนได้เลยนะ ผมเสียไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมตามคืนได้นะครับผม เออไม่กินสกูไอสัตว์ โกงไป กูบวกรอเลย สวย
ครับ
เจอ
สวย
ยังดักได้อยู่นะครับยังดักได้อยู่นะ
ครับผมสามสิบล่า
ผมเข้าแล้วดักได้เหมือนเดิมนะครับผม เจอเจอเจอ
ไปไหนคุณขวาง
ผมตามสูตรไปก่อนดีกว่าเอาไปแดงครับผม
ตอนบ่ายมาใหม่นะครับตอนบ่ายครับ
เฮ้ยสูตรกำลังมาดีอยู่เว้ยสูตรมาดีอยู่เว้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
อ่าไปแดงครับ ไม่มั่นใจสวนเลยนะครับ
Bet successful.
เดี๋ยวตอนบ่ายมาแก้แก้ตัวใหม่นะ
เจอเจอเจอ เจอเจอ เจอตามๆมาเลยนะจ้าน้องหมวย
No more bet.
เบาๆนะโอ้ยหกเจ็ดแปดมาเลยเจ็ดแปดมาเลยไอ้สัตว์เจอสูตรกูเป็นไงเฮียเออมึงมึงเด้อ มา สูตรกู เอาบวกไปครับบวกไป เจอเจอโอ้พิมพ์ไม่ทันแน่แบบนี้ พิมพ์เล่นพิมพ์หัวนี่พิมพ์ไม่ทันเลย
ครับไม้ที่สามสิบเอ็ดครับ
ผมว่าสูตรต้องบอกน้ำเงินนะไม้นี้
ไปต่อหน่อยเร็ว ต่อสีแดงอีกเร็ว
เอาไปน้ำเงินครับเอาโยมตามสูตรไปก่อนเอา
ต่อจนกลับเลยนะครับต่อจนกลับเลย
จะจะ เสียวอยู่วะ เข้าอันไหนครับเพิ่งมา samartbet เลยครับผม
เดี๋ยวรอเปลี่ยนคนเสียเข้านะครับ
สวย สวยครับผมโอ้ยมึงเจอสูตรกูเป็นไงไอ้สัตว์เอาดิเอาดิเอาดิ บอกไป
มาสีแดงครับสีแดงนะ
ct855 ครับผมโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปแดงไปแดงโอ้พิมพ์ไม่ทัน ตามไปอู้ป๊อกแปดไอสัตว์เอ้ยเฮ้ยกูป๊อกเก้า น้ำตาจะน้ำตาจะไหล โอ้มาด้วยขวัญเอ่ย มึงมึงกูจะไล่คืนให้หมดเลยไอสัตว์ โอ้โหแม่งตกใจหมดไอ้เหี้ยป๊อกแปด เป็นไงล่ะเจอบล็อกเก้าอีก เจอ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  ไปไปนะเพื่อนนะผมตามปิงปองไปก่อนนะจ๊ะ
แดงมาแดงมา
เจอเจอ สวยเลยจ้า หรือจังไดหรือจังไดมึงป๊อกเก้าไปเลยสัตว์หรือจังได มึงมึง เจอ ไปไหนต่อไปแดงครับผม เจอเจอ ตามปิงปองไปก่อนนะจ๊ะ
เอื้อ
เจอเจอ ส่วนมากตามมาสุดยอดจ้าเอมมี่
โอ้บ
สวยๆมาเลยวู้
น้ำเงินบวกเสมอไปครับ
บล็อกแปดตลอดเลยกู
น้ำเงินบวกเสมอไปแล้ว
อย่าไปอย่าไป ไปน้ำเงินนะผมตามปิงปองไปก่อน
ครับผมครับ
ห้องบวกหมื่นห้า
ความใหม่มา เอาใหม่มาครับที่ใหม่
โหดโพด
เดี๋ยวเปลี่ยนห้องนะครับ
ต่อไปเออห้าหกมา โอ้ยลดแต้มมันมันเอาไปปะ มันเอาไว้ บวก
บาคาร่าสิบนะครับ
จะจะจะ
ห้องหมายเลขสิบนะครับ
เอาไปแล้วผม
สิบครับสิบครับ
เอ้ยกูกูกำไรแล้วกูจะลงแล้วเลยนี่ เจอเจอ กี่ไม้ติดแล้วดิเฮ้ย
หมดแล้วลงเลย
อุ้ยหนึ่ง สองสาม
ห้องหมายเลขสิบครับ
สี่ ห้า หกไม้ติดเจ็ดไม้ติดโอ้กูโหดเลย
เออ
แปดไม้ติดครับผม <laughs> เรื่องใหญ่ แปดไม้ติด
เงินครับ
เรื่องใหญ่ พ่องกูโหดเลย
น้ำเงินมาครับน้ำเงินมา
อย่าไปอย่าไปตุ๊กตาอย่าไป บวกแปดไม้ติดเลย
เขาสิบ
<laughs> เอากูไม่นับเลยนี่แม่งแปดไม้แล้วเลยนี่ เดี๋ยว
สวยครับ
ห้องหัวที่หายกูหนึ่ง
ไม้ที่สามสิบสองนะครับ
สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ดแปดอู้แปดจริงเฮ้ย โอ้ไม้นี่เสมอเอากูจะเอาสิบไม้ติด
มาแดงครับผม
อีกสองไม้นะครับสิบไม้ติดพอดีผมลง จะ เฮ้ย เดี๋ยวรอรอรอก่อนเสมอรอ เราต้องเน้นเน้นนะครับผมเน้นเน้นอีกสองไม้นะครับ แปดไม้ติด แม่งกูไม่นับเลยนะเมื่อกี้เนี่ย แม่งบวกบวกเพลินจนไม่รู้ว่าบวกกี่ไม้ติด รอนะครับ อย่าไปอย่าไป
ไม้ที่สามสิบสามครับ
จะ แม่งเฮ้ยแม่งมาน้ำเงินว่ะ ว้า มันยังมาปิงปองอยู่เฮ้ย เอาไปแดงครับผม
มาน้ำเงินครับ
เสียวว่ะ ลองมันตัดนะ เอ้ยกูขอเก้าไม้ได้ไหมดิ
นะครับน้ำเงินเนอร์ไม้นี้
ไม้นี้ไม้ที่เก้าแล้วอีกไม้หนึ่ง อุ้ยแม่งมันมันก็ลงอู้มันลงแดงสองหมื่นเลยเฮ้ย แปลว่ามันจะออกแดงไงเนี่ย ป้องคนเทแดงหมดเลย เออกูลงแดงนี่หว่าเออ กูรู้ว่ากูลงน้ำเงินแม่งเอ้ย มา ลูกพ่อ เอา จับไว้เออ มาอีหมวย เปียไป ก้าวไว้ติด <laughs> ขออีกไม้หนึ่งพออีกไม้หนึ่งพอสิบไม้ติดพอ
ครับครับ แดงแดงมาเร็วแดงแดง แดงแน่ๆครับไม้เดียว เต็มเต็ม
อีกไม้หนึ่งไปไปน้ำเงินเลยไปน้ำเงินเลย
ติ๊ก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 